สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกซอมบี
บี้
ผมไว้ครับ
จุบครบจุบบีค่ะ
สวัสดีว่าไงว่าแต่ฉันควรแนะนำยังไงฉันชื่ออะไร
สวัสดี
ไม่ต้องแนะนำก็ได้
ชื่อเหลี่ยม
นายชื่อถุงมือไม่เอาดีกว่าฉันว่าเราต้องรีบรีบเวลาแล้วเราเหลืออีกแค่ไม่กี่วันเองเราจะต้องรับมือกับภูเขาลูกนั้นแล้วใช่ไหมเหลี่ยมเอ๊ะถุงมือ
ได้
สรุปฉันชื่ออะไร
เชื่อถุงมือแล้วกัน
ฉันชื่อสุดหล่อ
โอ้ย นั่นแหละ แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลย
โอเคก็
เอาวันนี้คุณต้องเตรียมการนะ
ใช่วันนี้ฉันเตรียมการเนี่ยวันนี้ฉันเตรียมการในการที่จะเตรียมนู่นเตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมทุกอย่างเลยใกล้เข้ามาแล้วอ่ะตอนนี้ฉันได้ของมาพอสมควรแล้วเหลืออะไรอีกบ้างถุงมือที่จะต้องให้ฉันเตรียมตัว วู้ฮู้ ดึง ดึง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 
ตอนนี้คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง
ดึง อืมไม่รู้สิ งั้นก็รอให้แกช่วยเนี่ยแหละถุงมือ
เล่นอะไรอ่ะ
ก็ดึง
มันใช่เวลามาเล่นไหมจะเจ็ดร้อยอยู่แล้ว
<laughs> ฝึกไงถือว่าเป็นการฝึกการใช้หนังสติ๊กให้คล่อง
ตอนนี้คุณสามารถคราฟยาเพิ่มได้ไหม
อืมขอดูหน่อยนะครับยาเหรอ เหมือนจะไม่มียาที่หน้าตาเหมือนกับเข็มนี้เลยอ่ะออซัมอ่ะมีแต่คราฟอะไรก็ไม่รู้ ให้แต่สูตรคราฟยาแล้วฉันจะหาเข็มจากไหนเนี่ย
นั่นไงอันแรกคือยาที่คุณต้องการ
อันแรกเนี่ยเหรอยาอะไรอ่ะเรามีสมวัตถุดิบไม่ครบปะสิอันแรกมันเป็นต้องใช้ก้อนเนี้ยซึ่งเรามีแค่อย่างละก้อนเองเราคราฟไม่ได้นะอันเนี้ยคราฟไม่ได้แน่ๆ
ฉันสแกนหาตำแหน่งที่พอมีส่วนผสมพวกนี้ให้คุณแปล
เข็มเปล่าๆเราก็ทิ้งหมดเลยเนาะใช่ไหม
ไม่ทิ้งอยู่ในบ้านเก่าเต็มเลย
ใช่เหรอ
อ่ะฉันเจอแล้ว X หกหมื่นหกร้อยเก้าสิบเอ็ด Z เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ้โหจดที่เซอร์เริ่มจด ต้องไปอุ้ยทางบ้านเก่าเลยนี่
ไม่รู้เวลหายไปไหนหมด
จะรู้ไหมล่ะต้องไป South West ครับผมรอบนี้รอเช้าไหมแล้วค่อยไปหรือไงดีหรือเวลามันไม่คอยท่า
ไปก็ระวังด้วย
โซ ระวังอะไรอ่ะระวังอะไร
เวลามันไม่คอยท่าแล้ว
ทำเป็นพูด
ทำไมอ่ะ
ไปฆ่าน้องทำไมไปฆ่าน้องทำไมตัวเองจะฆ่าน้องเลี้ยงอยู่แล้วนี่นี่ห้ามไว้นะไม่งั้นได้เกิดหรอก
อ๋อ แต่เขาก็ไม่ได้ฆ่าป่ะเธอพูดว่าไม่ฆ่าไม่ฆ่าแต่เธอก็เป็นคนฆ่า
ใครคือน้องเลี้ยง
น้องเลี้ยงคือไก่ในจินตนาการของเจบี
เรื่องจริง
เคยเห็นคนพูดกับไก่ปะล่ะ
อ๋อฉันก็คิดว่า เอ ไอ อีกตัว
ไม่ใช่ ในระหว่างนี้ฉันจะถามนายเพิ่มดีกว่าฉันมีคำถามน่ะ เรื่องอะไรนะลืมละนึกก่อนเธออยากถามอะไรถุงมือไหม
อยากถามว่าจะปิดระบบนายยังไง
<laughs>
คนสวยเขามีจินตนาการที่สูงเขาเลยสามารถคุยกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้
อ๋อ
ถูก จินตนาการล้ำเลิศ
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
พูดถึงอะไรนะ
เช้าแล้วรีบเดินทางโอ้ยตัวนั้นมันบินมาโอ้ยเริ่มบินมาแถวบ้านแล้วแล้วอ่ะ
โอ้ย
ชุดแตกแล้วอ่ะ
ซ่อมดิซ่อมดิ
โอ้ซ่อมได้นี่หว่า
ซ่อมได้
ลืมเลย
แต่มันเริ่มมาแถวบ้านแล้วแล้วนะ
ขอซ่อมแป๊บนึงนะ
รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอ่ะมันใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วอ่ะ
เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว
เฮ้ย
ปะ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 
ถุงมือ ในระหว่างที่ฉันเดินทางเนี่ยฉันจะถามหน่อยว่าเฮ้ยเขตหนาวอ่ะมันไม่มีพวกกลายพันธุ์ไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันถึงมาสร้างรังในภูเขานั้นได้อ่ะฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เธอลองเด้งดิเขาจะได้เห็น
มันเหมือนกับน้ำแข็งขั้วโลกเหนือไง ถ้ามันแตกเชื้อโรคต่างๆก็ออกมาด้วย
เขาเห็นเธอละ
อืมนั่นแปลว่ามันก็แข็งมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีแต่มันแข็งตัวอยู่ในน้ำแข็งมานานแล้วถูกไหม
แต่ที่นี่มันมีรังปรสิตที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่น
ฮะมีรังอยู่แล้วเหรอก่อนที่จะเกิดเชื้อไวรัสอีกเหรองงฮะ
มันก็เลยเหมือนถูกฟิตไว้
เฮ้ไม่เข้าใจเลยฮะ เหมือนจะเจอแล้วน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้แน่เลย เออใช่จริงๆด้วยใช่ไหม ใช่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้แหละ มีฮอตกด้วยอ่ะแล้วของอยู่ไหนอ่ะ
ฉันสแกนเจอสิ่งของที่พอช่วยคุณได้ในนั้น แต่ระวังการหยิบนะ
โอ้เจอละ โอ้มันมีแร่นั่นด้วยอ่ะเอากลับไม่ได้แน่เลย เอ่อมียา Golden Bullet กระสุนอะไรไม่รู้อ่ะมีปืน Explosion Barrel ท่านจะหยิบไอ้นี่กลับบ้านยังไงอ่ะไอ้แร่ที่มันเป็นกำมันอ่ะ
อุ้มกลับไปได้ไหม และมันไม่ได้มีแค่กล่องเดียวนะ ต้องลองรื้อดู
เอ๊ะป้ายอะไรอ่ะ เฮลิคอปเตอร์สำหรับหมอคันธวาน
ก่อนอื่นเลยผมต้องขอโทษเรื่องที่ทำหอตกนะครับ
ครับ โอ้ ที่หมอว่า ขับหล่นก็ลำเนี้ยเนี่ยเหรอ เอ๊ะ แล้วทำไมเฮลิคอปเตอร์หมอมีหนอนที่ถูกพันผ้าไว้ด้วยอ่ะฉันเริ่มงงแล้วฮะ หรือจริงๆแล้ว
เขาคือใคร
หมอคันธวานที่ช่วยชีวิตพวกเราไว้อะดิแต่หมอบอกว่าหมอเพิ่งเคยเจอหนอนนี่ งงอ่ะนี่หมอคันธวานจะหลอกเราอีกคนแล้วเหรอ มีหนอนที่ถูกผ้าพันเอาไว้ หน้าตาเหมือนกับที่ทดลองเลยในเฮลิคอปเตอร์ของหมอคันธวานแต่หมอคันธวานเจอหนอนครั้งแรก แล้วบอกแล้วทำท่าเหมือนไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่เขามีหนอนอยู่ในนี้ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ลำเนี้ย
เขาอาจจะเก็บมันมาก็ได้นะ ถ้าเขาช่วยคุณก็แปลว่า คุณต้องโดนนิวเคลียร์หนอนนั่น
เก็บแล้วก็พันผ้าไว้แล้วเหมือนกันเป๊ะเลยเหรอเออไม่แน่นะ นี่ก้อนอะไรอะใบเฮลิคอปเตอร์ทำจากอะไรไทเทเนียมเหรออืม น่าขุดกลับไปแฮะของดีทั้งนั้นเลยเนี่ยขุดกลับไปหน่อยแล้วกันยังไงมันก็ใช้การไม่ได้ละ จะว่าไปถุงมือนายนี่ก็เหมือนเจ้า เอ ไอ ที่ชื่อแปมตอนซีซั่นหนึ่งเลยนะบอกพิกัดตรงนู้นตรงนี้บอกทุกอย่างที่ควรจะรู้ว่าไหมเธอ
จริง
ประสบมันจะเหตุการณ์ซ้ำรอยไหมเนี่ย
อ๋อฉันสามารถสแกนได้ แต่อย่าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับเขา ฉันดีกว่าเขาเยอะ
ไอตัวนั้นมันบินอยู่บ้านเราอะเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ มันมาแล้วอ่ะไอตัวนั้นอ่ะ
ว้าว แป๊บนึง
กดผิดกดผิด
ไอตัวเอ้ยมันมาเอ้ยมันมามันปนยาปิติ
ไม่ปลอดภัยแล้วระวังระวัง
มันฉลาดไปปะเนี่ย เอาอีกแล้วเผลอเปลี่ยนโหมดอีกแล้ว โอ้ย
ระวังพิษของมันต้องวิ่งหลบ
มาดิมันเด้งได้ฉันก็เด้งได้เหมือนกันมาดิ นี่ไงล่ะ มาดิ มาดิมาดิ แกเด้งได้ฉันก็เด้งได้เว้ยแกไม่ได้เด้งได้อยู่คนเดียวหรอกเว้ย โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยครับผม โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะมืดมากเลยอ่ะ แย่แล้ว ทำนะ ตายยังมันอ่ะ
คนสวยออกมาช่วยหน่อย
เฮ้ยต้องให้คนสวยชื่ออีกแล้ว
ตัวไม่ติดไฟเหรอ โอ้ยใครยิงเขาเนี่ย
อุ้ย ขอโทษจะยิงซอมบี้
ตายแล้วเหรอ
มันตายแล้ว
โอเค
คุณต้องปักไฟแล้วแหละ ไม่งั้นกลางคืนลำบาก ไม่ก็ต้องกินในวิชั่น
กัน กันไว้ก่อนในเวอร์ชันยังไม่ได้ทำไม่ได้หาส่วนผสมมาใช้เลยไม่มีเวลาทำเลย ต้องหาวัตถุดิบเครื่องปรุงยาอีกย้ายบ้านตลอดเวลาเลยอะไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย
เครื่องปรุงยาต้องหาแถวแถวเนี้ยน่าจะมีตามตึก
ต้องเตรียมตัวอะไรอีกอะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าได้ของมาก็ยังคราฟไม่ได้อะเหลือเวลาแค่วันนิดๆไม่น่าจะหาของเพิ่มเติมได้แล้วล่ะ
คุณจะไหวไหมงั้น คุณต้องเลือกใหม่ระหว่างสู้กับหนี
เนี่ยแล้วเดี๋ยวนะพอถึงวันจริงๆอ่ะของพวกนี้ก็จะโดนทิ้งหมดเลยเพราะเราต้องหนีถ้าสู้ไม่ได้
นาง เอ ไอ ตัวนั้นพยายามไม่บอกอะไรคุณไงทำให้คุณเสียเวลาไปมากกว่าเดิม
ฉันว่าเลยเวลาอีกวันกว่าๆเราควรที่จะย้ายของไหม
หรือก็ต้องลองเสี่ยงดูแต่ถ้าไม่ไหวต้องหนี
ไม่รู้ดิแค่รู้สึกว่าของที่มีทุกครั้งอ่ะมันจะต้องโดนทิ้งไว้ตลอดเลยแล้วพอมันทิ้งปุ๊บทรัพยากรเราก็ไม่เหลือมีวิธีหนึ่งคือเราย้ายของก่อนย้ายไปในนรกแล้วก็ค่อยกลับมาดูสถานการณ์อีกทีนึงเธอเขาเริ่มย้ายกล่องก่อนนะ
น่าสนใจนะเราทำฐานในนรก
ใช่ไม่งั้นแบบเหมือนโดนทิ้งของไว้ตลอดแล้วผลสุดท้ายก็คือไม่ได้ใช้ของเหล่านั้นแล้วเราก็กลับมาไม่มีของใช้อีกเหมือนเดิมนี่แค่วันเดียวเองหวังว่าจะทันนะ
จะทันไหม
ไม่แน่ใจน่าจะได้แต่คงไม่ครบทุกกล่องมั้งได้กล่องหนึ่งแล้วอ่ะอีกตอนกลางคืนน่ะได้อยู่ถ้าไม่เจอปัญหาอะไรนะ
มันจะครบถ้าคนสวยสามารถแบกของหนักๆช่วยได้แต่คนสวยกล้ามจะขึ้นเอานะ
ไม่เป็นไรยอมกล้ามขึ้นไหนไหนให้แบกกล่องไหนดี
อืมเนี่ยแล้วตัดโต๊ะไปหน่อยน่าจะคิดได้ก่อนหน้านี้เนาะเรื่องย้ายกล่องเนี่ยคิดไม่ได้เลยก่อนหน้าเนี่ยคือแบบมัวแต่วนวงอยู่กับเรื่องนู่นเรื่องนี้มีแต่เรื่องคิดตลอดเวลาเลย
ดูด้วยนะของบางอย่างไม่ควรเอาเข้าตัวถ้าไม่มีหน้ากากและสิ่งป้องกัน
เธอของที่อยู่ในกล่องที่เธอเล่นอ่ะห้ามมาเข้าตัวนะลืมบอก
โอเค
ที่เป็นเม็ดๆอ่ะมันต้องยกทั้งกล่องเธอไปเอาไปเอากล่องหลังก่อนก็ได้นะพวกกล่องหนังสืออ่ะ
โอเค ตอนนี้แค่ตัวเขาก็เต็มตัวไปหมดแล้ว
อาหารเออหลักๆต้องมีอาหารเธอ
อุ๊ย
เพิ่งได้ครึ่งกล่องมาเองอ่ะ
แล้วแล้ว
แล้วอะไร
แล้วเราจะทิ้งแปมไว้เหรอ
อะไรคุณพูดอะไรไหนบอกปิดแล้วไง
ฉันปิดแล้วแต่หมายถึงว่าจะทิ้งเลยใช่ไหม
แล้วคุณยังห่วงเขาอีกหรอ
ก็คนร่วมมือร่วมทุกข์กันมานานอะต้องทำใจแป๊บนึงไม่ได้เหรอ
ยังไงเขาก็ไม่รอดอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องเซิร์ฟเขาอยู่บนโลก
คืนสุดท้ายละเธอ
หืม
เอ่อกล่องนี้เข้าไปเธอแบกของมาได้ไหมไปไปตามเข้ามาก่อนนะเก็บของเป็นไงบ้างเก็บเมล็ดข้าวเก็บอะไรไปยัง
ก็พยายามปรับปุ่มอยู่ไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องหรอกเอาของใส่ตัวแล้วตามมาก็ได้เอากล่องมาด้วย
รูปครับยาละเอาไปด้วยไหม
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ลูกอะไรนะ
รูปคราฟยา
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นมาสร้างบ้านอยู่ใกล้แหล่งของมัน
อืม
แหล่งอะไรเหรอ
เธอเอาไอ้นี่เอาไว้นี่นะกล่องนี้เอาไว้นี่นะ เนี่ยกล่องพวกนี้ไม่ต้องเอาไปนะแล้วก็ของแค่เอาในกล่องมีเวลาน้อยหยิบของในตัวมาบ้างหน่อยสักหน่อยหนึ่งถ้าได้ก็ดีแล้วก็หยิบกล่องมาด้วย
ไอ้พวกแร่เอาปะ
เอาเอาแต่ละช่อง
คุณเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีก่อนจะเช้า
โอ้ my god ทันไหมเนี่ย
ได้อยู่มันยังไม่พุ่งมาหาพวกเธอเลยมั้ง ถ้าปล่อยไว้ก็ไม่ดี มันจะขยายไปรอบๆ และเราจะหยุดมันยาก
ได้ได้ ขอเคลียร์เรื่องของก่อนทางหนีทีไล่อย่างน้อยก็ปลอดภัยกว่า หืมเสียงที่นี่ก็ไม่แพ้กันนะ เธอเอาของเก็บพวกกล่องนี้ได้เนี่ย ไว้ก่อน
เดี๋ยวดึกนะได้ จอค้าง
เก็บพวกในในกล่องนี้พวกนี้ไว้ก่อนก็ได้ เพราะเราต้องกลับไปอีกรอบ ไม่ชอบเสียงเลยอะ เอ๊ะทำไมแปะกระดาษไม่ได้อะเอานี่ไงไป อ้วกเหรอ
เหมือนในนรกจะมีเชื้อ
ไป
หรือในนี้
ไม่รู้อ่ะ
ทางเข้าแหละโอ้ยกระตุก
เธออ้วกแน่เลย เธอเผลอไปหยิบแร่หรือเปล่า
ไม่ได้หยิบ
เธอเดี๋ยวนะเขาจะเรียงของให้ของในตัวเธอว่างไหมตอนนี้
ว่าง
เดี๋ยวเขาหยิบให้แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้
โอ้โหภูเขาเป็นโพรง และข้างในนั้นเยอะมาก
แล้วนี่ เต็มไหมช่องเต็มไหม
ยังเอาสลามไปป่ะ
เออเอาไปด้วย ยกเว้นกล่องบนนะไม่ต้องกล่องบนเอาพวกเข็มไปได้ เสียงที่นี่ก็โหคันหูเหลือเกิน
เอ้าทำไมเขาล้มอ่ะเอาแย่แล้ว
กำลังไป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  แย่แล้ว
โอ้ยเขาต้องกินยา
ยามีอยู่ในกระปุกกำลังไปจะถึงแล้ว
อู้ อู้
อยู่ในนรกเหรอ
ให้ฉันช่วยไหม
ไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ต้องช่วย
กำลังเข้าไปในนรกกำลังเข้า
ให้ฉันช่วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> เธอน่าจะไปหยิบไอ้นั่นแน่เลยสรุปแล้วว่า เดี๋ยวตอนเนี้ยเธอต้องกินยาก่อน
จำได้ว่าไม่ได้หยิบนะ
ยายาเนี่ยเนี่ยถุงเนี้ยเห็นปะเธอมาเอาถุงนี้ ถุงเหลืองในเนี้ยหนึ่งหนึ่งถุง ถุงเหลืองอะ
<laughs> จะตายเพราะเกมไม่จะตายเพราะพากย์เสียงใช่
เห็นปะถุงเหลืองเนี่ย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 
สีเหลืองเหรอ กี่กี่ถุงอ่ะ
ถุงเดียวกินถุงเดียวพอ
หยิบหยิบทีละเม็ดดีกว่าจะได้
กินถุงเดียวพอ
เผื่อเผื่อกดเบิ้ล
เฮ้ยได้สูตรคาบยามาก็ทำอะไรไม่ได้เลย เอ้าทำไมฉันก็อ้วกอ่ะ
ทำไมยังอ้วกอยู่เลย เอาแล้ว
แสดงว่าตรงนี้อยู่ไม่ได้หรอ
ออกใต้พื้นคุณคือพื้นติดกับมัน
พื้นติดกำมันหรอฉันทำไงอ่ะ
โอ้
คุณสูดดมมันทำให้อาการกำเริบ
ฉันจะต้องย้ายหรอ ย้ายจุดหรอตรงนี้ไหมย้ายขยับมาหน่อยแล้วกันเธอเอาเอาท้อมมาหน่อย
ไม่ย้ายก็ตรงใส่หน้ากาก
โหสัญญาณไม่ดีเลยอ่ะในเนี้ยเหมือนเขาจะไม่อ้วกแล้วนะหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีสัญลักษณ์อ้วกอ่ะแต่เสียงอ้วกมาเป็นระยะระยะ
ยาใน รกไม่ค่อยดีเลย
โหสัญญาณไม่ดีเลยในเนี้ย เธอเธอน่าจะอ้วกเธอติดเขียวอ่ะต้องกินอีกไปเอาอีกอันนึงมา
เหมือนเขาจะอ้วก
กินอีกกินอีก
ถึงคุณย้ายตรงประตูนรกก็ตั้งอยู่จุดที่มีกำมัน
ไม่เป็นไร
ฮะ
ก็เผื่ออยู่ก็พักอยู่ตรงนี้ไปก่อนไง
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกินย้ายของก่อนยังไงก็ต้องติดอยู่ดีเราเดินผ่านตรงเนี้ย
เก็บมาถุงนึงเพื่อเอายาไปกินข้างนอกไปข้างนอกต่อเดี๋ยวปะอยู่ในนี้ไม่ไม่ work อะเสียเวลาเอาของมาเก็บอย่างเดียวพอ เธอเอายาถุงเหลืองมาถุงนึงเจอข้างนอกนะ โอ้ย
ฉันเริ่มต้องการพลังงาน
ฉันไม่ได้ใช้อะไรเลย ฉันยิงไปนิดเดียวเองสี่ห้านัดเอง
ฉันว่าแกไปพักผ่อนก่อนไหม
แต่หลายครั้งนะตั้งแต่ตรงบ้านมันเสียพลังงาน
แกก็ไปนอนหลับพักผ่อนก่อนสิ
ฉันจำได้ว่ายิงประหยัดมากๆเลย มีแค่ตรงไอ้ตัวที่บินได้แค่นั้นแหละยิงไปประมาณห้าหกรอบเองอะนายเอาพลังงานนายจะพลังงานหมดอีกแล้วเหรอ
นอนหลับอะไรฉันไม่เคยหลับฉันใช้เลือดในการเป็นพลังงาน
ไม่ใช่ว่า นายแบตมันหมดไวไปเปล่าเสื่อมปะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ยิงไปห้าหกนัดเอง
เปลี่ยนแบตไหม
มันดูหมดไวมากเลยอะกับการที่ผ่านมาไปยิงเยอะกว่านี้อีก อ่ะดูไปเลยงั้นอะ ต้องเตรียมตัวอีก
หืม
ฉันสามารถเพิ่มเลือดให้คุณได้อีกหนึ่งแถวแต่ข้อแม้คือต้องห้ามใช้ฉันให้ฉันชาร์จพลังได้เต็มที่ฉันจะมอบเลือดให้กับพวกคุณ
ใช้พลังงานอะไรอ่ะ
ก็คือห้ามใช้ฉันปล่อยให้ฉันชาร์จพลังงานแล้วฉันจะมอบเลือดให้หนึ่งแถว
น่าจะน่าจะไม่เสียเลือดหนักกว่านี้เหรอ ไม่ต้องหรอกแถวเดียวนั่นแหละ
ไม่เสียแค่ห้ามใช้ถุงมือในการยิง
แล้วใช้เมื่อไหร่ได้อ่ะ
หลังจากที่ฉันให้เลือดคุณแล้ว
ฉันว่าเลือดแถวเยอะไปก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์มากเพราะว่ายังไงก็ตามนะ เวลาติดเชื้อหรือโดนกัมมันตรังสีอ่ะเราก็ล้มอยู่ดีอ่ะ ไม่ได้เตรียมหน้ากากกันแก๊สมาด้วยเมื่อกี้
อยู่ที่คุณตัดสินใจ
ใครจะไปลืม
เอาล่ะทีนี้ฉันทำยังไงต่อฉันมาถึงจะจะต้องไปดูรังมันเหรอหรือไง
ลงน้ำอ่ะลงน้ำที่เป็นน้ำแข็งนะ
ถ้าอยากดูก็ระวัง
ภูเขาระเบิดนั่นน่ะเหรอระเบิดข้างล่างเหรอ
คุณเห็นโพรงนั่นไหม มันระเบิดแล้วหนึ่งจุด
โอ้ยต้นไม้เต็มเลยอ่ะบนนั้นมีสองต้นอ่ะ
เธอดูข้างบนสิ
เห็นอยู่เห็นอยู่ฉันทำไงอ่ะจัดการตัวที่เห็นก่อนเหรอ
ใช่
คุณต้องจัดการต้นไม้ นั่นคือตัวกำเนิด
My God จะได้ไหมเนี่ยยิงไปแล้วหนึ่งที
เธอมีลูกเธอมีลูกธนูป่ะ
ไม่มีเลยเราต้องใช้อาวุธที่แตกต่างกันเพื่อยิงมันอะ
แต่น่าจะยากอยู่
เดี๋ยวเขาไป
เพราะว่ามันเริ่มสร้างอาณาเขต ถ้าคุณสังเกตปลอก
ไม่รู้ในบ้านเก่าเรามีอยู่ป่ะ
เห็นแล้ว
ในรูนั่นก็มี
อืมทำควรทำไงดีอะเออเพราะว่าเราสู้มันไม่ได้หรอก
ถ้าปล่อยไว้มันจะสร้างอาณาเขตแบบไม่มีวันสิ้นสุด
เราสู้มันยังไงมันสู้ไม่ได้หรอกต้นไม้มีเป็นสี่ห้าต้นแล้วเมื่อกี้เห็นที่เห็นนะนะมันไม่มีอาวุธอะไรที่แบบว่าช่วยได้เลยนะมันต้องเป็นอาวุธอะไรที่ร้ายแรงแบบความความทำลายล้างสูงมากอย่างเช่นไฟหรืออะไรเงี้ยที่มันปื้มเดียวแล้วหายไปทั้งเขาเลย
เอ้ย
น่าจะมีโอกาสไหว
เอา เอาบาซูก้าไหม
บาซูก้ามีสองลูกไม่ใช่หรอ
ใช้เลย
แล้วเราก็
แต่ว่าอยู่ที่นรกอ่ะ
ตรงนั้นมันแค่จุดจุดเดียวเองนะอืมโอ้หน้ากากเขาไม่ได้เอามาเลยแต่ตอนเข้านรกเธอต้องอันนี้ล่ะจะต้องเก็บเก็บหน้ากากใส่แล้วก็ไปเอาหน้ากากให้เขาอันหนึ่ง
มีอีกวิธีคือต้องไปอยู่ที่ไกลๆ มันจะหยุดการกระจายเชื้อ เพราะมันไม่เห็นมนุษย์
ในนรกไงไปเธอกลับไปในนรกกันหน่อยปะสู้ไม่ได้แน่นอน
โอเค
ไม่มีทางสู้มันได้หรอกเธอต้องเข้าไปก่อนแฮะเธอมีหน้ากากใช่ไหม
เธอเอาหน้ากากปะล่ะเอาไหมล่ะ
ต้องเข้าไปเอาหน้ากากมาก่อนอะเราเหลือยาเหลืองแค่แค่สองสองโดสเองเพราะว่าถ้าเกิดเราติดมะเร็งอะเราจะล้มโดยที่ไม่รู้ตัวเลยอะไรอะเข้ามาถึงอ้วกเลยอะอ้วกรัวๆเลยอะหน้ากากกันแกไม่ได้ช่วยเว้ยเธอหรือเราไม่ได้อ้วกหรืออ้วกจากที่อื่นวะ <sighs> แต่อันนี้หน้ากากแก๊ส
พื้นที่นี้มันมีฝุ่นเยอะเกินไป
เหมือนเราจะไม่ได้อ้วกนะเมื่อกี้ใส่หน้ากากด้วยนะเธอเหมือนเราไม่ได้อ้วกอะเป็นเสียงอ้วกจากคนอื่นเหรอ เอากล่องไว้ในห้องนี้แทน
อ้วกนะ เข้ามาปุ๊บอ้วกเลย
ใช่เขาก็ได้ยินเสียงอ้วกเว้ยแต่พอออกไปไม่อ้วก เราต้องมาเสียยากับ แค่ฝุ่นที่อยู่ในนรก จะรอดยังไงวันนี้ โอเควันนี้เราพักแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย